เมื่อคืนนี้ประมาณ 2:30 น.นะคะบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันบางจากใกล้สถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่คุณผู้ชมคะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะแถวบางบัวทองเนี่ยนะคะขาออกคุณสุนิสาสามนคร
ครับ
เธอตกลงไปในบ่อลึก5 เมตรนะคะ
โอ
ลึก5
้
เมตรนะคะย้ำว่าลึก5 เมตร ซึ่งเป็นบ่อที่เจ้าหน้าที่เขาเปิดฝาเอาไว้เปิดแผ่นคอนกรีตเอาไว้กว้างสักประมาณเมตรหนึ่งนะคะเพื่อให้คนงานเนี่ยลงไปทำงานด้านล่างที่ก้นบ่อเนี่ยนะคะแต่ว่าด้านบนเขาก็มีกรวยยางเอาไว้นะเป็นกรวยยางสีส้ม
เออ ครับ
แล้วก็มีป้ายไฟตั้งไว้ให้เป็นจุดรู้ว่าให้เบี่ยงออกนะแต่จู่ๆค่ะคุณสุนิสาอายุ 26 เนี่ยนะคะแกขับมอเตอร์ไซค์มาค่ะโอ้โหคุณกำภู
อืม
พุ่งชนป้ายไฟเต็มแรงเลยนะคะ
ครับ
แล้วตัวรถและคนถลายกระเด็นลงไปที่ปากบ่อ
อ่า
ตัวคนขี่เนี่ยพลัดตกลงไปในบ่อ
ครับ
ได้รับบาดเจ็บนะคะ
อื
โอ้โหดูสิคะ
ม
ลึก5 เมตรนี่ตึกสัก2 ชั้นได้ไหมหรือชั้นครึ่งประมาณนี้นะคะ
ก็ส่วนใหญ่ตึกความสูงก็ประมาณสัก2 เมตรครึ่ง
ใช่
นะ
ก็ประมาณโอ้โห2 ชั้น
ก็ประมาณสองชั้น
ลึกมากนะคะเดี๋ยวฟังคนงานที่เห็นเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมคะ
เออ
จับเชือกอยู่
แล้วไงต่อฮะ
ผมก็หันมาก็เห็นคนกับรถมานี่แล้วครับ
อ่า
คนก็ตกเลย คนฝาบอกกับวิ่งข้ามมาครับ
ตัวรถไม่ได้ตกลงไปแต่ตัวคน
คนตกครับ
ตกใช่ไหมเขามายังไงเขาชนอะไรก่อน
ครับ ป้ายไฟนะครับอยู่ตรงนู้นนะ
อืม แล้วเขาชนลักษณะชนป้ายไฟกระเด็นมา
ใช่ครับป้ายไฟกระเด็นมายังไม่ได้จับเลยครับ
เขาก็ให้ข้อมูลอย่างที่บอกนะคะว่าเขาทำงานอยู่ก้นบ่อและเปิดฝาเอาไว้เตือนแล้วสัญญาณอะไรมีหมดทุกอย่างแ
อ๋อ
อืม
ต่เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะคะอาจจะมองไม่เห็นหรือหลบไม่ทัน
ครับ
ล่าสุดนะคะตัวคุณสุนิสาเนี่ยถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรแล้วนะคะ
อืม
ก็อาการบาดเจ็บที่ขาซ้ายคือขาซ้ายหักเลยอ่ะ
ครับ โอ้